สวัสดีครับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับ วันนี้ก็มาพบกัน อีกครั้งหนึ่งครับ ไขข้อข้องใจสำหรับลูกค้านะครับ ซื้อเครื่องเสียงของเราไปนะครับ หลายๆคนบอกว่าผมใช้ระบบดิจิตอลยังไม่เป็นนะครับ ก็เลยวันนี้ผมก็เลยนำ มาให้ดูนะครับนะครับ ครอสสองตัวนะครับไอ้ด้านบนนี่คือ ครอสอนาล็อกนะครับ เป็นครอสรุ่นเก่านะครับ เป็นครอสรุ่นเก่าอ่า สามทางนะครับของค่าย Soundbase นะครับของค่าย Soundbase ส่วนตัวล่างนี่ ตัวนี้เป็น ครอส ดิจิตอลนะครับของอ่ารุ่น ดี พี ยี่สิบหก บวกนะครับ ดี พี ยี่สิบหก บวกนะครับของ ดี บี Mark นะครับก็เป็นครอสตัวที่ดิจิตอลที่ราคาถูก ถือว่าถูกมากๆนะครับถูกมากๆ ลักษณะการใช้นะครับที่ลูกค้าบอกว่าไม่กล้าใช้ครอสดิจิตอลว่ามันเซ็ตยากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสำหรับผมนะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครซื้อไปนะครับ บอกได้เลยว่า ท่านใช้ระบบเครื่องเสียง แบบไหนนะครับสามทาง เบส กลาง แหลม ท่านเซตครั้งเดียว จบเลยนะครับ preset ไว้สักสาม สามช่องนะครับ ช่องหนึ่งอ่าอาจจะงานระดับนี้อ่า อาจจะงานในอาคารช่องที่สองอาจจะเป็นงาน กลางแจ้ง ช่องที่สามอาจจะเป็นงานเวที ท่านเซตไว้แค่นี้ แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันอีกนะครับ ล็อกจบเลยนะครับ ส่วนส่วนเจ้า ถ้าไม่มั่นใจใช้ดิจิตอลมาใช้เจ้าอนาล็อก เจ้ารุ่นเก่า อันนี้ก็ไม่ยากครับ ขอให้เสียบรูถูก เสร็จแล้วก็ปรับนะครับอ่า มี gain volume อ่า นะครับ มีเบสกลางแหลมปกติครับ แต่มันจะมันล็อกไม่ได้ คือมันสามารถที่จะหมุนไปได้เกิดใครมือไปหมุนไปปรับนะครับ ฉะนั้นเราต้องรู้ mark ของเรา บางคนก็เอาง่ายๆครับ ชอบเสียงสมมติว่า sub bass ขนาดไหน ท่านเอาลิขิตหรือสีแต้มไว้เลยนะครับ เอาสติกเกอร์ติดไว้นะครับ มาดูรายละเอียดของมันนะครับ มันแตกต่างยังไงด้านหน้ากับด้านหลัง อ่าตัวอนาล็อกนี่ มันจะเป็นปุ่มปรับ volume นะครับ มีอ่าซ้ายกับขวานะครับ ปุ่มซ้าย ปุ่มซ้ายกับปุ่มขวานะครับ แยกข้าง แล้วก็แต่ละข้างก็จะมี gain gain volume ของมันนะครับนี่ครับ จะมี volume ของมันนะครับ จะมี gain volume ของมัน การใช้อ่าพูดถึงหน้าที่ของครอสก่อนนะครับ หน้าที่ของครอสคือการแยกระบบเสียงนะครับ แยกระบบเสียงเป็นเครื่องแยกเสียงนะครับ แยกอ่าอ่าตัวแรกอ่าไปแอมเบสอย่างเงี้ยนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองไปกลางแหลมอย่างนี้นะครับเนี่ยการใช้คอร์ส แล้วก็ถ้าเป็นคอร์สสามทางก็จะมีตัวที่สามไปเสียงแหลม นั่นก็คือท่านจะใช้ ระบบแยก power amp เพื่อที่จะให้มันทำงานต่างความถี่ต่าง ความแรงกันนะครับ อย่างอย่างเบสนี่ท่านอาจได้เต็มที่เพราะใช้แอมใหญ่ กลางเสียงกลางใช้แอมขนาดลดลงมา หกร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ ท่านก็จะมันก็จะปรับอยู่ในของมัน ส่วนเสียงแหลม ใช้ power amp สามร้อยห้าสิบ วัตต์ สองร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ แล้วแต่ท่าน ท่านก็จะมันก็จะเป็นการ รักษาลำโพงไปชั้นแรกนะครับ เป็นระบบรักษาลำโพงชั้นแรกแล้วก็แยกเสียงให้ชัดเจนนะครับ อันนี้เบสกลางนะครับ อันนี้สัญญาณขาออก อันนี้เป็นคอร์สสองทางนะครับ คอร์สสองทาง นะครับ เป็นเครื่องแยกระบบนะครับผม อันนี้ขาเข้า อันนี้สัญญาณเข้า สัญญาณเข้า อันนี้สัญญาณออกนะครับ แล้วแต่เราจะปรับ อันนี้ความถี่ ความถี่เบส sub bass เนี่ยครับ เขาจะมีให้ถึง เก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ พัน เฮิรตซ์นะครับ ส่วนมาก sub bass เนี่ย ไม่มีใครปรับเกิน หนึ่ง ร้อยสี่สิบ นะครับ ยกเว้นเอาไปทำสองทางให้มันออกเบสหน่อยก็ปรับ เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ไป หนึ่งร้อยแปดสิบ อย่างเงี้ย คือให้มันเป็น mid low นะครับ แต่ถ้าให้มันเป็น sub bass จริงๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ เนี่ยประมาณ สี่นาฬิกานะครับ แปดสิบ แปดสิบ เนี่ยเขาจะปรับอย่างนี้ ส่วนเสียงกลางแหลม กลางแหลมสองทางเนี่ย ก็ ปรับได้เลยนะครับ ลบสิบ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือสัญญาณออกนะครับ อ่า หน้าตาของมันนะครับ ก็จะมีปุ่ม อันนี้คืออนาล็อก นี่แหละครับ คือถ้าเกิดว่าคนรุ่นเก่าๆ จะให้ใช้ดิจิตอล เขาก็ ค่อนข้างจะยาก นะครับ มาดูตูดข้างหลังเขา เขาจะมีช่องนะครับ เห็นไหมครับ มีช่องเบสกับช่อง high อันนี้สองทางนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า แต่ถ้าเกิดสามทางมันจะมีรูเพิ่มอีกรูหนึ่ง สองรูนะครับ มีเบส อ่า มี มี low มี mid low มี high แล้วก็มี high อ่า mid high มี mid มี high นะครับ low mid low mid high อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้สองทาง อันนี้เข้า อันนี้ออกนะครับ เบสก็ออกใส่แอมเบสเลย high ก็ออกใส่กลางแหลมเลย นะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับอันนี้เขาจะมีปุ่มแยกชัดเจนนะครับ ส่วน ตัวอนาล็อก ดิจิตอลตัวดิจิตอลนะครับตัวดิจิตอลมาดูตัวนี้ หน้าตาอ่า จะมีหน้าตาเขาอย่างนี้นะครับอันนี้มีจอหน้าปัดอันนี้สัญญาณเข้าซ้ายขวานะครับหนึ่ง สอง สัญญาณเข้า เอ บี นะครับสัญญาณเข้า เอ บี อันนี้เป็นปุ่มควบคุมต่างๆ preset ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็น volume preset นะครับ ส่วนนี้ก็จะมีช่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกช่อง การปรับเบสกลางแหลมนี่แล้วแต่เราจะเลือกนะครับเอาคู่หน้าคู่กลางคู่หลังก็ได้นะครับ หนึ่ง สองเป็นเบสก็ได้สาม สี่เป็นกลางแหลมก็ได้ สาม สี่เป็นกลางห้า หกเป็นแหลมก็ได้หรือจะเอาหนึ่ง สองเป็นแหลมก็ได้แล้วแต่เราจะ preset นะครับส่วนตัวปุ่มบนก็จะเป็นปุ่ม mute mute คือตัดเสียงเวลาเรา เราเรา test ทีละลำโพงทีละเซตนะครับ เซตหนึ่งเซตสอง test เบสตัดเบส ตัดกลางแหลมตัดแหลมอย่างนี้นะครับแต่ตัวนี้มันเล่นในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้นะครับมาดูด้านหลัง ด้านหลังเขานะครับ เขาจะมีเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ หกเอานะครับหกเอาก็คือเสียบสายได้เลยเพราะเราตั้งหนึ่ง สองเป็นเบสเราก็เสียบซ้ายขวาได้เลย กลางแหลมอันนี้มันจะอยู่เรียงกันซึ่งมันจะ ต่างกับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเขียนกำกับ ตัวนี้จะล็อกล็อกเลยว่าตัวไหนคือ low ตัวไหนคือ high นะครับ แต่ตัวนี้สลับกันได้นะครับ การใช้ยากง่าย ไม่ต่างกันมากนะครับ ตัวนี้ เราไม่ต้องไปปรับหน้าคอร์สเราจะทิ้งคอร์สไว้ที่ power amp เลยก็ได้เพื่อลด ลดความยาวของสาย แต่เราก็ต่อสายลิงก์มาเข้าคอมพิวเตอร์เราปรับเซตทีเดียวจูนเสร็จก็คือเสร็จ นะครับ เราเลือกไว้ช่องไหนเราก็ไว้ช่องช่องนั้นนะครับ ส่วนคนที่ไม่มั่นใจไม่ชัวร์ อันนี้ก็ยังมีคุณภาพยังใช้ได้อยู่ ราคาถามว่าราคาต่างกันไหม นะครับ ราคา ย่อมแตกต่างครับ คนที่เริ่มต้นเครื่องเสียงใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ราคาหลักพันกว่าบาทนะครับพันกว่าบาท นะไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับถ้าสามทางก็ สองพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้า อ่าสองทางอย่างนี้ก็ พันต้นๆนะครับ ส่วนตัวนี้ ส่วนมากที่จะจะอยู่ที่ เจ็ดพัน ขึ้นนะครับ เจ็ดพัน ขึ้น ถ้า ต่ำกว่า เจ็ดพัน ก็จะเป็นของปลอมนะครับต่ำกว่า เจ็ดพัน จะเป็นของปลอม ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับของแท้มีรับประกันบูเช่นะครับแล้วก็ ถ้าจะเป็นอีกยี่ห้อ ที่นิยมนิยมกันคือ สองหกศูนย์ ไดแลกเนี่ยก็จะอยู่ที่หมื่นต้นๆนะครับหมื่นต้นๆนะครับหรือยี่ห้อทั่วไปในท้องตลาดก็มีหลายหลายหลายท่านนะครับที่นำเข้ามาที่ผลิตมาก็เจ็ด เจ็ดพันกว่าบาทนะครับ อันนี้ ความแตกต่างหน้าตา หน้าตาก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมจะมีคลิปที่สองนะครับสำหรับ จูนให้ดูเราตั้งไว้แล้ว เราไปใช้มันง่ายยังไงก็คือไม่ต้องไปเซตคอมพิวเตอร์นะครับตั้งครั้งเดียวถ้าตั้งไม่เป็น บอกร้านเขาให้ร้านเขาตั้งให้นะครับให้ร้านเขาตั้งให้จบนะครับบอกเซตให้หน่อยสามเซตยกเว้นถ้าเป็นร้าน อาม่าแก่ๆแกอาจจะตั้งไม่เป็นนะครับ ก็คือให้เทคนิคเขาตั้งให้นะครับหรือ ใครอยู่ใกล้แถวชลบุรีบอกผม <laughs> ผมไปตั้งให้ นะครับ อ่าส่วนตัวนี้ ก็อย่างนี้ง่ายๆครับ ปรับได้ตลอดเวลานะครับไม่พอใจเสียงตรงไหนเสียงเบสบวมลดลงหน่อยอ่าเสียงเบสมันพุ่งไปไกลไปหนวกหูชาวบ้านดึงมันเข้ามาให้มันออก ซับอย่างเดียวตึกตึกตึกอยู่หน้าเวทีพอ นี่ก็ได้นะครับไออันนี้มันง่ายต่อการจูนนะครับง่าย ง่ายต่อการดึงเสียงนะครับ เสียงมันไปไกลดึงเข้ามานะครับให้มันอยู่หน้าเวทีนี่แหละ นี่เหมือนกันกลางแหลมเหมือนกัน มันจี๊ดจ๊าดยังไงปรับได้แต่แต่ มันดูตัวความถี่ไม่ได้ ตัวนี้มันจะปรับเป็นตัวเลขเราดูเป็นตัวเลขได้นะครับเราเซตในคอมพิวเตอร์ แต่ขอเน้นนะครับ ตัวนี้ปรับแล้วปรับเลยใช้ง่ายไม่ แตกต่างนะครับ สำหรับผมนะครับวันนี้เรื่องคอร์สนะครับเรื่องคอร์สอนาล็อกกับคอร์สดิจิตอล ดิจิตอลนะครับ ให้ ลูกค้า สบายใจได้เลยนะครับว่าท่านซื้อแบบ ดิจิตอลหรือแบบอนาล็อก ไปท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับถามครั้งเดียวนะครับ ต่อตูดให้ถูกนะครับ ถ้าเป็นคอร์สดิจิตอล เอาไว้ในกล่องแอมเลยให้มันจบเลยทีเดียวไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะครับสาย ท่านมีหน้าที่เปิดอย่างเดียวนะครับเปิดแล้วก็ต่อลำโพงให้ถูกนะครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับกันตอนที่สองนะครับจะมีการปรับจูนให้ดู คร่าวๆนะครับเอาไฟเข้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ใครมีปัญหาสงสัยอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ เรายินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับ อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับช่องพื้นบ้านบันเทิงและเครื่องเสียงกลางแจ้งช่างกันครับสวัสดีครับ